ไฟปิงปองนะครับนี่ครับเป็นชุดสำเร็จนะครับสวัสดีครับนะครับนี่นะครับให้ดูยี่ห้อไลท์ฟาร์มของเราเลยนะครับนี่นะครับเป็นชุดสำเร็จรูปอย่างนี้เลย จะใส่โฟมมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับมีปลั๊กหัวท้าย นี่ครับ ยาว8เมตร25หลอด มีหลอดไฟ25หลอดนะครับอย่างนี้นะครับ เขาก็จะใส่กรอบโฟมมากันกระแทกนะครับอย่างนี้นะครับตอนเราห้อยเราก็ห้อยได้เลย นะครับ มี หลอดแถมอีก2หลอดนะครับอันนี้คือหลอดไฟของเขานี่นะครับแถมไว้เป็น spare ไว้เป็นอะไหล่นะครับแถมไว้ในกล่องเลย2หลอด นะครับ ยาว8เมตรมีปลั๊กหัวท้าย ก็คือไปถึงสามารถเสียบปลั๊กไฟได้เลยนะครับนี่นะครับนี่ครับปลั๊กไฟคือจะมีฟิวส์ในนี้ด้วยเพื่อกันไฟนะครับกันไฟกระชากอะไรต่างๆหลอดจะได้ไม่ขาดนะครับเราทำมาอย่างดีเลยยี่ห้อไลท์ฟาร์มเราผมพัฒนาในนี้จะมีฟิวส์ในแกะออกมานะครับถ้าฟิวส์ขาดเราเปลี่ยนฟิวส์ได้นะครับจะไม่ทำให้หลอดไฟเรามีปัญหานะครับสามารถเสียบต่อกันไปได้นะครับแนะนำสัก3ชุดพอสามารถเนี่ยครับมันจะเสียบต่อตูดไปได้อย่างเงี้ยครับนี่ เราก็ มันมีหลายชุดสมมติลูกค้าซื้อหลายชุดเราห้อยหน้าร้านอย่างนี้นะครับก็ เสียบต่อกันได้เลยแล้วจุดแรกก็เอาไปเสียบปลั๊ก ไฟมันจะมีท้ายถ้าท้ายไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้เงี้ยครับห้อยลงไว้เงี้ยครับนะครับตัวหลอดไฟเนี่ยครับ ยาว8เมตรสวยงามจริงๆ สุดยอดเลยขายดีมากๆนะครับแนะนำเลยครับไฟปิงปองนะครับไฟระย้าสายไฟสำเร็จรูปพร้อมใช้นะครับไฟปิงปองไฟระย้าไฟราวปิงปองไฟตกแต่งร้านไฟประดับหน้าร้านไฟประดับร้านอาหารไฟตกแต่งนะครับสวยนะครับตกแต่งรีสอร์ทโรงแรมร้านกาแฟ คาเฟ่สุดยอดนี้ครับคือส่งทุกวันนี้ส่งไม่ทันนะครับโอ้โหคือใครสั่งได้เลยนะครับเพราะว่าจะถึงฤดูกาลแล้วนะครับฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับแต่งร้านให้สวยนะครับตอนนี้นี่ครับใส่บ้านก็สวย นะครับเราก็มันจะเป็นหลอดอย่างนี้ครับห้อย เราก็แขวน ผู้หญิงก็ติดตั้งได้ครับก็คือห้อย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 ไปนะครับแล้วก็เอาปลั๊กเสียบปลั๊กเลยนะครับ ยาว8เมตรมี25หลอดแล้วก็มีหลอดแถมมาอีก2หลอดรวมเป็น27หลอดแต่ในนี้มันจะมีในสายไฟ25หลอดไอ้หลอดที่แถมก็คือ เอาไว้เป็นหลอดอะไหล่นะครับจะต้องมาหาซื้อปกติไม่เคยมีแถมจัดโปรโมชั่นเลยช่วงนี้เราก็เอามา แถมไปด้วยเลยนะครับส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับกล่องแพคเกจจิ้งเขาก็จะเป็นอย่างนี้ใส่โฟมมาอย่างนี้นะครับ นะครับ คือไม่แตกนะครับ ถ้าแตกเราก็รับประกันให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องเคลมเรื่องอะไรติดต่อแอดมินได้เลยครับ สั่งซื้อ inbox ข้างล่าง หรือกล่องข้อความเข้ามา หรือเบอร์โทร ผมจะใส่เบอร์โทรเลยโทรมาคุยกันได้นะครับ อยากคุยนะครับ โทรมาคุยเลย หรือทักไลน์ @lightfarm at มีตัว at นำหน้า แล้วก็ Light Farm LIGHTFARM แล้วก็เบอร์โทรที่ผมใส่ให้ไปเนี่ยนะครับนี่นะครับ ไฟตกแต่งร้าน ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โรงแรม รีสอร์ทนะครับ นี่นะครับ ไฟประดับ ประดับสวนในสวนในบ้านเราอยากให้สวยนะครับ ห้อยได้เลยอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ นี่นะครับเนาะ ใครมีข้อสงสัยทักเข้ามานะครับ หรือโทรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ใช้ไฟทั่วไปเลยปลั๊กไฟบ้านเรานี่นะครับ เสียบได้เลย เสียบปุ๊บเนี่ยครับ เสียบปลั๊กไฟก็จะสว่างเลย มีปลั๊กไหม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมาเสียบให้ดู นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดู เดี๋ยวข้างบนก็จะมีรีวิวกลางคืนให้ดูเนี่ยครับ ห้อยได้เลย นะครับ ครับ มันก็จะเป็นเหมือนตามกล่องตามรูปนี่แหละครับ ห้อยอย่างนี้เลย นะครับ สวยๆ โอเคนะครับขอบคุณครับ สั่งซื้อเก็บเงินปลายทาง ไฟประดับไฟตกแต่งต้องไลท์ฟาร์ม บริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะครับ ส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้หมดนะครับ ทักเข้ามาสั่งซื้อนะครับ ไฟประดับไฟตกแต่ง ไฟแต่งร้าน ไฟแต่งร้านอาหาร คาเฟ่รีสอร์ทโรงแรม เอาไปตกแต่งให้สวยนะครับ และเป็นที่นิยมมากไฟแบบนี้นะครับ เพราะมันสวยตอนลูกค้ามาถ่ายรูปแล้วน่าจะสวยน่าจะเนียนนะครับ เป็นสี warm white นะครับ มีแต่สี warm white นะครับเนี่ยครับ แสงออก warm white เหลืองเหลืองนวลๆสวยมากครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ